สวัสดีครับผมจะมาอัปเดตเหรียญตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ เหรียญ Jinja ที่ผมทำคลิปไปตั้งแต่ตอนเช้านะครับตอนนั้นมันอยู่ที่อ่าห้าสามศูนย์นะครับติดลบอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนั้นห้าสามศูนย์นะครับห้าสามศูนย์ ติดลบอยู่มันลบอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บวกกับ สิบเอ็ด ที่ว่า สิบสอง สิบสอง สี่ ห้า สี่ ห้า หก หก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนไหมครับผมเนี่ยโซนนี้ที่ได้ปลายไส้มาที่บอกว่าเนี่ยโซนนี้โซนนี้ละแล้วปัญหาของผมก็คือซื้อเสร็จมันเด้งเลยนะครับเด้งเลยก็คือเด้งคืนนี้ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับได้ราคาที่เกือบต่ำที่สุดเรียบร้อยเมื่อเห็นแบบนี้ก็โอเคชัดเจนมากเลยนะครับผมก็ปัญหาของมันแล้วว่ามันจะไปที่ราคาไหนก็ช่างมันครับไม่ได้สนใจเพราะเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บได้จังหวะเก็บได้ถูกเวลานะครับผมโอเคนะครับก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับแต่ทุกคลิปก็ไม่เคยชี้นำให้ใครต้องซื้อตามนะครับเพียงแค่ว่าลงมา อัปเดตแนวคิดของผมเฉยๆเท่านั้นนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงก็ควรศึกษาดีๆนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเพื่อนๆคนไหนที่ลงทุนอยู่กับเหรียญตัวนี้ Jinja นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมเรียบร้อยครับเข้า รอบนี้ชัดเจนนะครับสวัสดีครับผม